รับดาบไปซะ ฉันคิดอยู่แล้วว่าแกน่ะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น โชคยังดีที่ฉันรู้สึกล่วงหน้าว่าออร่าอันมืดมิดของงูยักษ์ตัวนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าวิปราชจามราตรีเมื่อครู่ในจังหวะที่ใช้ดาบถังและปลดปล่อยพลังเพลิงภายในฉันก็ได้ควบคุมพลังและดึงเพลิงภายในกลับคืนมาในทันทีให้ดาบเป็นตัวนำจากนั้นรวบรวมได้กลั่นกรองพลังสายฟ้าในมือแล้วส่งผ่านเข้าไปในร่างของงูยักษ์ตัวนั้น ในฐานะที่เป็นสิ่งผิดปกติที่มีพลังแห่งความมืดแม้จิ๋วเย่จะประหลาดได้ดึกดับแต่พลังก็ค่อนข้างอ่อนแอแม้จะกระหายเลือดแต่ก็ทำร้ายมนุษย์ได้แค่หนึ่งหรือว่าสองคนเท่านั้นมันยังห่างไกลจากการวิวัฒนาการอีกมากเลย อะ เกล็ดของมันอย่างนั้นเหรอ มันเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์แล้วฉลาดแถมโกงจริงๆแม้แต่ความคิดของมันยังเพิ่มขึ้นสามารถโจมตีจากด้านหลังแบบนี้ได้เลยพิษของสิ่งนี้มีผลทำให้เป็นอัมพาตซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าและพรากชีวิตของมนุษย์ไปอย่างเงียบๆเลย แต่ฉันกลับรู้สึกถึงความรู้สึกที่หวาดกลัวน่าจะเป็นผลจากวิชาปานตะวันทองที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย คุณสมบัติหยางสามารถละลายพิษวิชาดมหายใจสุริยันทองคำสามารถปกป้องและรักษาร่างกาย และพลังแห่งสายฟ้า สามารถชำระล้างร่างกายได้ ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อมีพิษเข้ามายังร่างกายก็จะแสดงออกมาในรูปแบบของความเจ็บปวดที่ชัดเจนเพื่อเตือนให้ฉันรู้สึกถึงการโจมตีของศัตรู แต่ว่าคนที่ซอยคนอื่นๆนั้น ต่อให้มีความสามารถในการป้องกันร่างกาย อยู่ในระดับหนึ่ง ก็คงจะไม่มียาใดสามารถรักษาได้แล้วเมื่อคิดดูแล้วที่งูตัวนี้สามารถเติบโต จนตัวมันมหึมาได้อย่างไร้เสียง นอกจากจะมีพลังระดับปีศาจทมิฬ สามดาวเป็นอย่างน้อยแล้วก็คงต้องเกี่ยวข้องกับวิธีการล่าแบบซุ่มโจมตีเช่นนี้ของมันอย่างแน่นอน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเมื่อผนึกกำลังของจู่เย่นี่มันเป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการล่อลวง และจับกุมเหล่าผู้ตื่นรู้ที่มีฝีมือยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง มนุษย์ที่มันกินไปนั้นน่าจะไม่น้อยเลยเกรงว่าผู้ตื่นรู้หลายคนที่ไม่ได้ไปรวมตัวกับทางการก็คงจะโดนมันกินไปหมดแล้ว แต่ในที่สุดไม่ว่ามันจะชั่วร้ายได้โหดเหี้ยมแค่ไหนต่อให้ไม่ยินยอมแค่ไหน ก็ต้องมอดไหม้จนสลายไปเป็นเถ้าถ่านอยู่ดี พลังเพลิงภายในบริสุทธิ์มากเลยแต่พลังสายฟ้าที่โจมตีรุนแรงสามเท่านั้น ก็ยังโดดเด่นกว่าจริงๆรู้สึกว่าระดับฝีมือการต่อสู้ของฉันในตอนนี้ก็ถือว่าไม่เดวในหมู่ผู้ตื่นรู้แล้วใช่ไหมนะ ยังมีคนอยู่อีกเหรอ ใช่เธอหรือเปล่านะคนของสมาคมคนนั้นสู้อะไรสักอย่างน่ะ เฮ้ยไม่ต้องแกล้งทำเป็นดับได้แล้วฝีมือการแกล้งตายของเธอน่ะ ค่อนข้างแย่เลยนะ ตายจริงศัตรูอยู่ใกล้แค่เอื้อมที่แท้คนเมื่อกี้ก็คือเขาจริงๆด้วยเหรอฮ่าฮ่าฮ่าฉันโดนกลิ่นฉุนจนตื่นขึ้นมาเองไม่ได้แกล้งตายสักหน่อยนะ ฝีมือเธอก็ไม่เลวนี่เพื่อนของเธอหมดพลังไปหมดแล้วเพื่อนของคุณน่ะหมดพลังวิญญาณจนหมดสติไปแล้วแต่คุณกลับยังกลับสามารถปกป้องร่างกายไว้ได้ขนาดนี้ถ้าหากว่าเธอไม่เหลือสติสัมปชัญญะอยู่แล้วเธอก็จะไม่ได้กลิ่นเลือดและกลิ่นไหม้นี่หรอกนะเออขอบคุณที่ชมนะ ฉันเหลือพลังวิญญาณเอาไว้ปกป้องร่างกายแค่นิดเดียวจริงๆแต่เขายังสังเกตเห็นได้แต่ฉันไม่รู้เลยจริงๆว่าเขาเอาชนะจู่เย่กับงูยักษ์ตัวนี้ได้อย่างไร เธอไม่ต้องเอาแต่ปิดตาหรอกนะขอให้เธอรับประกันว่าจะซื่อสัตย์แต่ไม่เปิดเผยตัวตนของฉันก็พอแล้ว ท่าทีของเจ้าหมอนี่เป็นมิตรกว่าครั้งก่อนตั้งเยอะเลย ได้เวลาแล้วในเมื่อเธอกับเพื่อนร่วมงานของเธอไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตงั้น ฉันขอตัวก่อนนะ ดะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องหรอกนะคนเยอะปากก็เยอะที่นี่รบกวนเธอจัดการด้วยนะ อ๋อดีแล้วล่ะที่เธอไม่ได้เห็นตอนที่ฉันพยายามจะแตะต้องวิญญาณแห่งความมืดนั้นความรู้สึกอึดอัดกับความหนาวเย็นในเยือกนี้มันช่างน่าคลื่นไส้สัจจริงๆความรู้สึกอึดอัดกับความหนาวเย็น จะเยือกนี่มัน ช่างน่าคลื่นไส้ซะจริง เป็นเพราะพลังวิญญาณแห่งความมืดถูกฉันขับไล่ไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ร่างกายของฉันเองก็ต่อต้านมันอย่างเป็น แล้วก็ร่างกายของฉันเอง ก็ต่อต้านมันอย่างอัตโนมัติมันก็เลยไม่สำเร็จงั้นสินะระบบก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเลย น่าเสียดายจัง ทั้งๆที่ยังไม่ได้เห็นใบหน้าแท้ๆดูเหมือนว่าจะยังไม่วางใจทางสมาคมเลยสินะ นี่ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงเมื่อใดกันน่ะ เหรอ น่ะนี่ฉันตายไปแล้วเหรอ เดี๋ยวสิ นะนี่มันเรื่องอะไรกัน พลังอย่างบริสุทธิ์ที่สุดมาจากไหนเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ มีคนมาช่วยพวกเรา ดูเหมือนว่าจะเป็นเป้าหมายของภารกิจฉันสินะ ภารกิจดังเดิมของฉันก็คือการตรวจสอบผู้ตื่นรู้ที่มีธาตุขั้นสูง ระดับสูงสุด ซึ่งก็คือคนที่มีธาตุอย่างคนนี้นั่นแหละ แต่ว่าฉันก็ยังทำไม่สำเร็จเลย ตัวตนของเขายังคงเป็นปริศนาที่จริงแล้ว ฉันถูกเขาจับได้ เขารู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ แต่ครั้งนี้เขากลับเป็นฝ่ายที่ปกป้องพวกเราซะงั้น จู่เย่ กับเจ้างูยักษ์ที่ผิดปกติสองตัวนั้น เล่นจัดการสักคนเดียวเลยเหรอ คนอะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้น่ะ เดี๋ยวนะ ว่าแต่ศพของจู่เย่ละ เอาเป็นว่าพวกเราจัดการที่ตรงนี้กันก่อนเถอะนะ สารตกค้างพวกนี้ คงต้องส่งให้ทางสมาคมไปตรวจสอบแล้ว นะนี่มัน เป็นพลังที่รุนแรงอะไรขนาดนี้ คุณซู คุณบอกว่าเขาเป็นผู้ใช้ธาตุหยางไม่ใช่เหรอครับ แต่พลังงานสายฟ้าที่ลงเหลืออยู่นี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วนะ นี่คือซากศพของจู่เย่สินะ ความบริสุทธิ์ของธาตุสายฟ้าบนตัวมันนั้น แข็งแกร่งจริงๆด้วย แถมยังเป็นธาตุขั้นสูงอีกต่างหาก นี่มันหมายความว่าอย่างไงกัน ผู้ตื่นรู้ระดับสูง มาปรากฏตัวที่นี่ถึงสองคน คนหนึ่งฆ่างูยักษ์ ส่วนอีกคนก็ฆ่าจู่เย่ แล้วก็จากไปพร้อมกัน ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหม ฉันจะอธิบายยังไงดี ที่นี่มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นจริงๆนะ พูดออกไปก็คงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าคนคนเดียวจะกลับมีธาตุขั้นสูง ระดับสูงสุดถึงสองอย่างในตัว แค่มีธาตุแบบนี้อย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดแล้ว ผู้ตื่นรู้ธาตุขั้นสูงคู่ นี่มันคือการมีอยู่ที่ไม่เคยมีมาก่อนจริงๆ ผู้รังสรรค์เปลวเพลิงสุริยะ ทรราชสายฟ้า นี่มันตัวประหลาดอะไรกันเนี่ย